ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> โอ้โหหลายตัวทีเดียวครับหมายเลขแรกที่เข้ารอบครับหมายเลขเจ็ดครับยกมือขึ้นด้วยครับ จากไหนครับลุง
หมายเลขเจ็ด หมาย
ตามด้วยหมายเลขแปดครับ
ปลาทองนะครับ หมายเลขแปดเพชรไพริน
ตามด้วยหมายเลขสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสิบเอ็ด
อยู่ตรงนี้ครับ
เดือนเต็มครับ
ตามด้วยหมายเลขสิบสองครับ
สิบสองแสงดาวครับ
ตามด้วยสิบสามครับ
สิบสามอัญชันครับ
ติดติดกันครับสิบสี่ครับ
สิบสี่หยกขาวครับเออหงหยกครับขอโทษ
ตามด้วยสิบหกครับ
สิบหกเพชรน้ำหนึ่งครับ
ตามด้วยสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเพชรดาราครับ
สิบเก้าครับ
สิบเก้า เพชร เดี๋ยวเพชรกุมภาครับเดี๋ยวสิบเก้าเดี๋ยว
เพชรกุมภาครับ
เพชรกุมภาครับ
ตามด้วยยี่สิบครับ
ยี่สิบ บุษราคำ
ตามด้วยยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบหนึ่งไข่มุก
ตามด้วยยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองกาสลอง
และยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามช่อแสงครับ
ที่เหลือขอเสียงปรบมือดังๆครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งฮะเบอร์เจ็ดเบอร์แปด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองและยี่สิบสามนี่คือเข้ารอบสองนะสิบสามตัวครับ ที่เหลือที่ไม่ประกาศ ครับขอบคุณมาก